เจ้าไม่เข้าใจหรอก ข้าสละอะไรไปเพื่อสร้างโลกใบนี้ขึ้นมา และข้าจะไม่ยอมให้ใครทำลายมัน การทดลองทุกครั้งมีผลลัพธ์เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือเพียงแค่ก้าวสู่วิถีแห่งความล้มเหลว เจ้ากำลังเล่นกับไฟที่ข้าจุดขึ้นมา แต่จำไว้ว่าข้าเป็นผู้ควบคุมเปลวไฟนี้ ข้าจะเฝ้ามองการต่อสู้ของเจ้าอย่างละเอียด แต่โปรดเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เกมสำหรับเด็ก เมื่อเจ้าก้าวเข้ามาในสนามนี้ เจ้าก็จะกลายเป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งในแผนการของข้าไปแล้ว เจ้าคิดว่าโลกนี้ถูกสร้างขึ้นจากปาฏิหาริย์หรือ เปล่าเลย นี่เป็นผลลัพธ์มาจากการทดลองนับพันของข้า เจ้าคงไม่เข้าใจว่าแต่ละเครื่องจักรของข้าเป็นมากกว่าวัตถุ มันคือชีวิตที่ข้าหล่อหลอมขึ้น ทุกสิ่งที่เจ้าทำตอนนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของการทดลองยิ่งใหญ่ของข้าเท่านั้น เจ้าเห็นเครื่องจักรเหล่านี้หรือไม่ พวกมันคือจักรกลสงครามที่ไม่มีวันหยุดยั้ง ทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าข้าคำนวณไว้หมดแล้ว เจ้าจะไม่มีวันพลิกเกมได้ การต่อสู้ของเจ้าและข้าไม่ใช่เรื่องส่วนตัว นี่มันคือการทดลองที่ข้ารอคอย ข้าไม่ได้ต้องการทำลายเจ้า ข้าต้องการเห็นการเติบโตของเจ้า ถ้าเจ้าขัดขืน ข้าจะลบเจ้าออกไป สุดท้ายแล้วสิ่งที่เจ้าจะพบไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือความจริงที่เจ้าไม่มีวันหลบหนีพ้น เจ้ากล้าหาญมากที่ท้าทายการทดลองที่สมบูรณ์แบบของข้า จงเตรียมตัวรับผลลัพธ์ที่ตามมาได้เลย ทุกสิ่งที่เจ้าเห็นนี้ข้าเป็นผู้สร้างและข้าเป็นผู้ทำลายมัน เจ้าจะได้เรียนรู้ว่าเทคโนโลยีของข้านั้นไม่มีขอบเขต และเจ้าจะไม่สามารถเอาชนะได้